สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาดูน้อยหน่ากันนะครับ น้อยหน่าต้นนี้ก็ปลูกไว้ ตั้งแต่เดือน สิบนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้อายุของเขาก็ประมาณ หนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับ ก็เริ่ม ออกลูกให้เราพอได้เห็นแล้วครับ เป็นปีแรก นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้อยหน่าเนื้อนะครับ ดูจาก ผิวของเปลือกของเขา นะครับ เพราะว่าตอนที่ปลูกก็มีทั้งน้อยหน่าเนื้อน้อยหน่าหนังนะครับ ต้นนี้รู้สึกจะมีสี่ลูก เดี๋ยวผมหาลูกหนึ่งก่อน อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อีกลูกหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ่า นี่ครับ สี่ลูกต้นนี้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันนะครับ ต้นที่สองนี้ก็จะเล็กกว่าต้นเมื่อกี้นี้นะครับ ดูจากผิวของลูกเขาก็น่าจะเป็นน้อยหน่าเนื้อเหมือนกัน ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรอก ถ้าโตมานี่จะดูออกเลยครับ แต่เล็กๆอยู่ผมก็ไม่แน่ใจนี่ครับ อันนี้ต้นที่สองของเรา มีลูกเดียวครับต้นนี้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันครับ เจอแล้วครับต้นที่สาม มีลูกเดียวเหมือนกัน นี่ฮะ ลูกเดียวกลางต้นเลย แต่ต้นไม่โตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อครับ ต้นที่สี่ของเรา เห็นและมีสองลูกครับ ตรงนี้ลูกหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งครับ ทั้งหมดเรามีแปดต้นนะครับ ก็มีอยู่สี่ต้น ที่มีลูกแล้วนะครับ ส่วนต้นอื่นก็ยังไม่มีนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มี ต้นก็ยังไม่โตเท่าไหร่ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ